พิธีวางผ้าบังสุกุล ไตรเปิด งานฌาปนกิจ นายประสิทธิ์ วงค์พุทธา บ้านโพนก่อ ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อดีตสสภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์ พรรคเพื่อไทยจังหวัดนครพนมเขตหนึ่ง ได้รับเกียรติวางผ้า บังสุกุลไตรเปิดเพื่อส่งดวงวิญญาณ นายประสิทธิ์วงค์พุทธา บ้านโพนก่อ ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่ง พรรคเพื่อไทยจังหวัดนครพนมเขตหนึ่ง อำเภอนาว่า อำเภอศรีสงคราม อำเภอนาทม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ผลิตโดยอดีตสสภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง เก้า สาม แปด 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 ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง เก้า สาม แปด แปด แปด
พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผม อดีตสสภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์ พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยมีนโยบาย ที่จะมาพัฒนาประเทศ และถ้าเป็นรัฐบาลพร้อมที่จะ ทำทันที เพื่อไทยมา ยาเสพติด ยาบ้ากัญชาต้องหมดไปทันที นะครับนั่นคือเรื่องแรกที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย ยาบ้ายาเสพติดกัญชาต้องหมดไปทันทีเพื่อไม่ให้ลูกหลานของเรา ไปพีไปสูบกัญชานะครับลูกหลานของเราต้องได้ถือ แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ไปโรงเรียนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ขึ้นไป ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยมีนโยบาย มอบคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต เครื่องหนึ่งก็จะใหญ่ประมาณหน้า เอ สี่ ครับพี่น้องมอบให้ลูกหลานตั้งแต่ป หนึ่ง ขึ้นไป และมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เร็วและแรงแจกทุกหลังคาเรือน และให้ลูกหลานของเราได้ทุกคน นั่นคือเราจะเข้า